ครับคุณขวัญครับสวัสดีครับ
ครับ
ก็วันนี้เดี๋ยวยิงคำถามตรงๆเลยนะครับคุณขวัญก็ก่อสร้างสนามฟุตบอลหญ้าเทียมกับบริษัททีมเทิร์ฟเป็นอย่างไรบ้างครับเสร็จไปแล้วปีหนึ่งนะครับผลตอบรับดีไหมครับ
ก็ผลตอบรับดีดีมากครับในเรื่องของ การที่สนามพื้น
ครับ
มีเรียบและนุ่ม
โอ้
กว่าทุกที่ครับแล้วก็ มีการจัดการแข่งขันแล้วก็ทุกทีมครับเขาจะพูดว่าเป็นเสียงเดียวกันเลยครับว่าสนามที่นี่นุ่มที่สุดครับ
โอ้ในสุราษฎร์โอ้โหขอบคุณมากครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งฮะที่จะถามครับเรื่องการบริการหลังการขายของบริษัทครับ
ในย่านสุราษฎร์ ครับผม ก็อันนี้ไม่ต้องพูดถึงครับอันนี้คือโทรปุ๊บ แป๊บเดียวมาเลยครับ
ฮะ โอ้โหขอบคุณมากขอบคุณมากครับก็ปีหนึ่งแล้วนะคุณขวัญเนอะ
ครับผม ครับผม ครับผมครับผม
ปีหนึ่งแล้วก็เริ่มผมไปดูแล้วเม็ดยางก็ยังแบบอยู่ในคุณภาพที่แบบว่า
ใช่ใช่ใช่
ใบหญ้าจะโผล่มาจากเม็ดยางแค่เซนเดียวแบบไม่ได้หนาแบบอะไรก็ตามมาตรฐานฟีฟ่า
ครับผม
ตามมาตรฐานอยู่ครับผมก็ถ้ามีอะไรต้องการยังไงก็แจ้งผมมาได้เลยนะครับเรื่องการซ่อมบำรุงนะครับบริษัทยินดีให้บริการครับวันนี้ก็ขอตัวก่อนครับขอบคุณคุณขวัญมากครับครับ
ได้ได้ ได้ครับ ครับผมครับผมมากครับ
ครับสวัสดีครับ